สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมจ้า มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดลาบไก่เด้อจ้า เฮาน้ำ น้ำรวนเราก็ใส่รสดีลงไปนะจ้า ตั้งน้ำแล้วก็ใส่รสดี พอน้ำเดือดเราก็เอาไก่ เอาไก่สับลงมารวนจ้า รวนไก่ให้สุก ไก่สับรวนให้สุกเด้อเด้อจ้า รวนจนน้ำเกือบแห้งพู้นล่ะ ถ้าเรา ถ้าเราบ่อยากให้มันแห้งคักเราก็ใส่น้ำหลายจักหน่อย ถ้ามักแบบมีน้ำหั้นนะ ใส่น้ำหลายจักหน่อยนะจ้า ตอนแรกว่าสิ อั่น เฮ็ดลาบหมูนั่นล่ะจ้า ไปซื้อมันบ่มีก็เลยได้ไก่สับมา เลยได้เฮ็ดลาบไก่จ้า นี่เรารวนกำลังจะได้ที่แล้ว ให้เรารวน รวนไก่ได้ที่แล้วเราก็ปิดแก๊สเนาะจ้ะ ทีนี้เราก็มาใส่ อั่น ใส่พริกป่น ความเผ็ดก็ตามใจชอบเราละจ้ะ การทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่แป้งนัวลงไป ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อจ้ะ บ่ใส่นี่บ่แซ่บเลยเดะ แล้วก็เติมน้ำปลา ก็ปรุงคือลาบทั่วไปนี่ล่ะจ้ะ ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่บักนาว ใส่บักนาวใส่ข้าวคั่วนะจ๊ะ นี่เราใส่ข้าวคั่วลงไปก่อน ใส่ข้าวคั่วประมาณสองช้อน หอมหอมหอมข้าวคั่วห่วยห่วย ก็ใส่หอม หอมแดง หอมแดงแล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะจ๊ะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมนี่จั่งคือลาบ ใส่ผักลาบล่ะจ้ะ แล้วก็คน คะลนคะลนให้เข้ากันบาดแต่นี้ สีสันเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บอยู่เดะลาบไก่อะ พอคนคนเข้ากันแล้วเราก็ใส่บักนาวลงไปบัดนี้จ้ะ ใส่บักนาวลูกหนึ่ง ความเปรี้ยวก็ตามใจชอบจ้ะ สูตรไผสูตรมันเนาะ เรามักเปรี้ยวเราก็ใส่เปรี้ยว เราบ่มักเราก็ใส่น้อยน้อย ตามใจชอบเรานี่ล่ะจ้ะ หอมห่วยห่วยคือหยังนี่ หอมหอมแซ่บ เป็นตาแซ่บคัก บัดนี้ก็ใส่ อั่น อิหยังเกาะ อั่น สะระแหน่ ใส่สะระแหน่เพิ่มความหอมลงไปอีกจ้า นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า ลาบไก่ ชิมเบิ่งบัดนี้ แซ่บแล้ว ก็จัดจานกันบัดนี้ นี่ เสร็จแล้วจ้าลาบไก่เรา สีสันเป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่ กินกับบักแตงอะ แตงอิหยังเกาะ แตงไทย อย่างแซ่บเลยจ้า จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมแหน่เด้อจ้า ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel แหน่เด้อจ้า ไปแล้วบ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า